BMW ห้าสามศูนย์ ไอ Series ห้า โฉม E หกสิบ รถยนต์สุดหรูระดับพรีเมียม ดีไซน์ภายนอกเน้นความสปอร์ตโฉบเฉี่ยว ภายในกว้างขวางสบาย ตกแต่งสวยงามสไตล์ยุโรป เครื่องนิ่มขับสบายสไตล์ผู้บริหาร สมรรถนะขับขี่โดดเด่น สอดประสานทั้งดีไซน์ความหรูหราและเทคโนโลยีเข้ากันอย่างลงตัว BMW ห้าสามศูนย์ ไอ เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สามพัน ซีซี มาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ ขับเคลื่อน สอง ล้อ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง สาม ก้าน แอร์แยกส่วนซ้ายขวาและแอร์หลัง เครื่องเสียง เจ วี ซี หน้าจอแสดงผลการขับขี่พร้อมปุ่ม command บริเวณคอนโซลกลาง เชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านบลูทูธ กระจกหน้าต่างและกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ภายในตกแต่งลายไม้ เบาะหนังสีเทา เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อม memory สอง ระดับ ม่านหลังไฟฟ้า กล้องมองหลังถอยจอด รถคันนี้มือเดียวออกห้าง ราคาป้ายแดง สี่จุดเก้า ล้านบาท เป็นรถนำเข้าทั้งคันจากเยอรมัน เป็นรถบ้านแท้ๆ เจ้าของดูแลรักษาอย่างดี รถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำ รถไม่เคยติดแก๊ส และที่สำคัญรถของเราไม่ใช่รถประมูลหรือรถยึดจากไฟแนนซ์ คิดถึงรถมือสองสภาพดี คิดถึง OPENROAD Thailand